คนก็ถามเข้ามาว่าร่องน้ำได้เปรียบกันไหมแต่ออกมาแล้วค่ะตอนนี้
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ประดู่ทองล่องน้ำแดงเรือเมืองเพชรชนกับเรือเล็กอยู่ล่องน้ำน้ำเงินเอาละโว้ยเอาละโว้ยเปิดกันมาเปิดกันมาดูนะครับขุนศึกรามันขุนศึกรามันเปิดแล้วเปิดแล้วพายต่อหน้าพอต่อหน้าท่านนายกอบจเอาละโว้ยเอาละโว้ยทางตำรวจเด็กบอกว่าสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยขุนศึกรามันเปิดกันมามาดูเปิดมาดูเปิดเอาละโว้ยเอาละโว้ยมันฉายแววละโว้ย
ดูสิว่าประดู่ทองทีมงานเจ้าแม่ประดู่ทองเก็บความชอบทำและกำใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้จะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ในเมื่อคุณสุขรามันคุณศึกรามันเรือนายกจัดบอกว่าไม่ธรรมดาหนีแล้วโว้ย
เอาละโว้ยมาดูที่ว่าศึกของทัพไทยกับเรือตำรวจเรือจะหันกันล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงมาดูทองมาดูทองบอกว่าอะไรบนไรบี้ไรกันยี่คุณศึกบอกว่าคุณศึกจะหนีมาดูคุณศึกมาดู
คุณศึก
มาดู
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 คุณศึก
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็เสียงปรบมือเป็นกำลังใจขอบคุณครับ
ลำตัดหรือลิเกต้องมาแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใจเย็นนิดนึงท่านผู้ชม
แม่คุ้มค่าต่อการรอคอยนะคะ
โอเคเนี่ยคุ้มค่าคุ้มค่าครับ
แป๊บเดียวจริงๆนะคะ400 เมตรเท่านั้น
ที่ผมเสียงดังอ่ะพี่แวว
ครับผม
พี่แววคุยได้นะ
ได้ครับ
รามัน
ขุนศึกรามันนี่จะมาทวงแชมป์คืน